สำนักถังเลิศภพจบแดนตอนหนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดตอนสอง ในขณะที่จักรพรรดินีหิมะยิ้มในขณะที่เธอกำลังลูบหัวหมีตัวนั้นด้วยแววตาอ่อนโยนฮัววีเฮากลับรู้สึกเหมือนเธอกำลังห่างไกลออกไปทุกทีไม่ใช่ทางกายภาพแต่เป็นทางจิตใจท่านหญิงหิมะดูเหมือนจะไม่มีวันกลับมาเป็นคนเดิมอีกแล้วเสี่ยวไปดูมีความสุขราวกับลูกหมาตัวใหญ่ก้นขนาดมหึมาของเขากระตุกไปมาขณะที่ครางเสียงต่ำด้วยความพอใจจากการสัมผัสของจักรพรรดินีหิมะแต่แล้วกลิ่นอายแปลกประหลาดก็แผ่ซ่านออกมาจากด้านนอกวงกลมอสูรวิญญาณที่ล้อมรอบอยู่ห่างออกไปหลายร้อยเมตรเริ่มแยกออกอย่างมีจังหวะคล้ายกับมีบางสิ่งบางอย่างหรือบางคนกำลังจะก้าวเข้าสู่ใจกลางเงามหึมาก้าวเข้ามาในสายตาของฮัววีเฮาและตามหลังมาไม่ใช่แค่ร่างเดียวแต่มีอีกนับร้อยเงาที่ตามมาติดๆอสูรวิญญาณที่เคยหมอบกราบต่างหลีกทางอย่างเร่งรีบเหมือนคลื่นน้ำแข็งที่เปิดทางให้ภูเขาเคลื่อนผ่านฮัววีเฮากลั้นหายใจโดยไม่รู้ตัวสิ่งที่ปรากฏตรงหน้าเขาคือร่างยักษ์สูงเกินหนึ่งร้อยยี่สิบเมตรใหญ่ยิ่งกว่าราชาหมีน้ำแข็งที่เขาเคยประทับใจใหญ่เสียจนแม้แต่เทพแห่งสรรพสัตว์ที่มีร่างมนุษย์ยังดูเล็กไปถนัดตาแต่ไม่ใช่แค่ขนาดที่น่าตื่นตะลึงสิ่งที่ทำให้เขาต้องจ้องเขม็งคือโครงสร้างของมันที่เหมือนมนุษย์มีแขนยาวเรียวขนสีขาวปกคลุมทั้งร่างใบหน้าก็คล้ายมนุษย์จนน่าประหลาดใจแม้จะมีรอยย่นและผิวสีทองแดงหยาบกร้านสองเขี้ยวขนาดใหญ่ที่ยื่นออกมาจากปากบอกถึงสายพันธุ์ของมันได้อย่างชัดเจนฮัววีเฮาจำได้ทันทีโดยไม่ต้องรอให้จักรพรรดินีหิมะเอ่ยปากปีศาจหิมะไทฐานไม่ใช่แค่หนึ่งตัวแต่ข้างหลังมันยังมีปีศาจหิมะไทฐานอีกกว่าร้อยตัวแม้จะมีความสูงไม่เท่าตัวแรกแต่เฉลี่ยแล้วก็สูงกว่าแปดสิบเมตรและยังมีอีกสิบกว่าตัวที่สูงเกินหนึ่งร้อยเมตรกล้ามเนื้อหนาแน่นราวกับภูเขาดูเหมือนแค่โบกแขนทีเดียวก็สามารถโค่นต้นไม้พันต้นหรือยกฟ้าทั้งผืนได้เลยเมื่อพวกมันก้าวเข้าสู่พื้นที่อสูรวิญญาณทั้งหมดต่างหลบหลีกอย่างเร่งรีบและเปิดทางด้วยความเคารพถึงขีดสุดไม่มีแม้แต่ตัวเดียวที่กล้าขวางทางเพราะนี่คือราชาอีกตนแห่งดินแดนน้ำแข็งทางเหนือขบวนของปีศาจหิมะไทฐานนั้นดูเหมือนกองทัพของยักษ์จากตำนานโบราณแต่กลับไม่มีแม้แต่เสียงคำรามพวกมันเงียบหนักแน่นและสง่างามในแบบของตนฮัววีเฮารู้ได้ทันทีว่าอีกหนึ่งราชาสวรรค์แห่งแดนเหนือได้มาถึงแล้วและนี่คือฉากหน้าของพลังอำนาจแท้จริงที่ปกครองเขตแดนเยือกแข็งแห่งนี้จักรพรรดินีหิมะราชาอสูรหิมะไทฐานไม่ได้เดินต่อไปเมื่อเขาเข้าสู่วงกลมด้านในสุดเข่าข้างหนึ่งของเขาคุกลงแตะพื้นน้ำแข็งอย่างหนักแน่นเสียงคำรามต่ำด้วยความเคารพดังออกมาจากลำคอของเขาขณะนั้นเขากล่าวถ้อยคำเป็นภาษามนุษย์อย่างชัดเจนนี่คืออสูรวิญญาณเพียงตัวเดียวที่กล้ากล่าววาจาโดยตรงต่อหน้าจักรพรรดินีหิมะท่ามกลางสายตานับร้อยของเหล่าอสูรวิญญาณที่ไม่กล้าแม้แต่จะเงยหน้าขึ้นมองนางเขาทักทายนางด้วยความเคารพสุดหัวใจขณะเดียวกันสายตาของเขาก็เหลือบไปยังราชาหมีน้ำแข็งที่นอนอยู่ข้างนางอย่างสนิทสนมความอิจฉาริษยาในแววตาของเขานั้นชัดเจนจนแทบจะสัมผัสได้จักรพรรดินีหิมะพยักหน้าเบาๆขณะกล่าวว่าไทฐานข้าไม่ได้เจอกันนานเลยเสียงของนางราบเรียบและนิ่งสงบแต่แฝงไว้ด้วยอำนาจและความลึกซึ้งที่ยากจะตีความใช่แล้วไม่เจอกันนานเลยจักรพรรดินีหิมะอาท่านคือจักรพรรดินีน้ำแข็งใช่ไหมดวงตาของราชาอสูรหิมะเป็นประกายยินดีขณะมองไปยังด้านหลังของจักรพรรดินีราวกับกำลังมองใครบางคนที่เขาจดจำได้ชัดเจนจากอดีตจักรพรรดินีน้ำแข็งไม่ได้ปิดซ่อนออร่าของตนเองเลยดังนั้นจึงเป็นเรื่องง่ายที่เขาจะจำเธอได้นางเพียงพยักหน้าให้อย่างสุภาพแต่ไม่ได้กล่าวอะไรเพิ่มเติมเพราะในเวลานี้จักรพรรดินีหิมะก็อยู่ที่นี่เช่นกันซึ่งเป็นการบ่งบอกชัดเจนว่านี่ไม่ใช่เวลาที่จักรพรรดินีน้ำแข็งควรเอ่ยวาจาใดๆอำนาจและความยิ่งใหญ่ของจักรพรรดินีหิมะในแดนเหนือนั้นสูงส่งจนไม่มีอสูรวิญญาณตนใดกล้าล่วงละเมิดแม้เพียงคำพูดอาไทลุกขึ้นได้จักรพรรดินีหิมะเอ่ยเสียงนิ่งเรียบแต่เปี่ยมไปด้วยพลังที่ไม่ต้องมีคำอธิบาย ข้าตกลงราชาไทฐานตอบรับทันทีจากนั้นเขาลุกขึ้นยืนอย่างรวดเร็วด้วยท่าทางว่องไวที่ขัดแย้งกับร่างอันใหญ่โตของเขาในขณะเดียวกันเหล่าอสูรหิมะไทฐานที่อยู่เบื้องหลังเขาก็เริ่มคุกเข่าลงอย่างพร้อมเพรียงราวกับโดมิโนที่ล้มต่อกันเป็นแถวเสียงที่เกิดจากร่างกายมหึมาหลายร้อยร่างกระทบพื้นน้ำแข็งพร้อมกันนั้นดังสะท้อนก้องทั่วทุ่งน้ำแข็งราวกับคำรามแห่งพิธีศักดิ์สิทธิ์ฉากตรงหน้าช่างน่าเหลือเชื่อเกินบรรยาย ความใหญ่โตของปีศาจหิมะไทฐานที่ไร้ผู้ใดเทียบเคียงได้ในหมู่อสูรบนผืนดินทำให้การคุกเข่าของพวกมันกลายเป็นภาพที่ตราตรึงตลอดกาลในสายตาของฮัววีเฮาจักรพรรดินีหิมะโบกมือเบาๆแล้วกล่าวด้วยน้ำเสียงราบเรียบมานั่งลงสิเอาละล่ะราชาอสูรหิมะไทฐานตอบด้วยเสียงตื่นเต้นราวเด็กตัวโตจากนั้นก็วิ่งเหยาะๆเข้าไปหานางอย่างเต็มกำลังความวุ่นวายที่เขาสร้างขึ้นจากการเคลื่อนไหวแต่ละครั้งสั่นสะเทือนไปทั่วพื้นดินเทียบได้กับราชาหมีน้ำแข็งในยามอารมณ์ดีฮัววีเฮาสังเกตภาพนั้นด้วยสายตาที่เฉียบคมเขาเห็นบางสิ่งที่น่าขบขันเกิดขึ้นตรงหน้าราชาหมีน้ำแข็งที่กำลังเพลิดเพลินกับสัมผัสจากจักรพรรดินีหิมะแม้จะหลับตาพริ้มราวกับไม่สนใจสิ่งใดแต่ดวงตาของเขากลับปรีลงกลายเป็นรอยแคบๆจ้องมองราชาไทฐานด้วยความรู้สึกที่ชัดเจนรูม่านตาแสดงออกถึงความดูถูกและเหยียดหยามอย่างไม่ปิดบังเป็นการแสดงออกที่ยืนยันว่าความสัมพันธ์ระหว่างราชาหมีน้ำแข็งกับราชาอสูรหิมะไทฐานนั้นหาใช่มิตรแท้ไม่เลยแม้แต่น้อยตึงตึงตึงเสียงฝีเท้าอันหนักแน่นและสม่ำเสมอของราชาปีศาจหิมะดังก้องไปทั่วลานน้ำแข็งขนาดมหึมาเขาก้าวเข้ามาใกล้จักรพรรดินีหิมะทีละก้าวแล้วนั่งลงอย่างสง่างามตรงหน้าของนางขาอันมหึมาของเขาไขว่ห้างอย่างไม่ยี่ระต่อราชาหมีน้ำแข็งที่นอนอยู่ใกล้ๆด้วยขนาดอันใหญ่โตของเขาฮัววีเฮารู้สึกราวกับว่าภูเขาลูกใหม่เพิ่งโผล่ขึ้นมาขวางสายตาความสูงตระหง่านของราชาปีศาจหิมะบดบังทุกสิ่งจนฮัววีเฮาแทบจะมองไม่เห็นจักรพรรดินีหิมะที่อยู่เบื้องหลังเขาเลยแม้ราชาปีศาจหิมะจะไม่กล้าทำตัวโอหังต่อหน้าจักรพรรดินีหิมะแต่เขาก็ไม่อาจหลีกเลี่ยงไม่ให้ร่างอันใหญ่ของตนไปสัมผัสถูกกับราชาหมีน้ำแข็งที่อยู่ใกล้ร่างกายทั้งสองกระทบกันเบาๆอย่างจงใจก่อนจะผลักตอบกลับอย่างรุนแรงพอๆกันไม่มีฝ่ายใดยอมถอยแม้แต่นิ้วเดียวเสียงแตกเปรี้ยของน้ำแข็งใต้ร่างของพวกเขาดังขึ้นเป็นระยะแสดงถึงแรงมหาศาลที่ถ่ายทอดผ่านการผลักเล็กน้อยเหล่านั้นช่างเป็นสัตว์อสูรที่น่าเกรงขามจริงๆฮัววีเฮาสังเกตอย่างระมัดระวังจากสิ่งที่เขาเฝ้าดูมาระยะหนึ่งเขาเริ่มเข้าใจว่าสัตว์วิญญาณบนที่ราบน้ำแข็งแห่งนี้นั้นมีความสามัคคีเหนียวแน่นกว่าสัตว์วิญญาณในป่าดวงดาวอันยิ่งใหญ่มากนักแม้ราชาหมีน้ำแข็งและราชาอสูรหิมะไทฐานจะเป็นจุดสูงสุดของห่วงโซ่อาหารแต่ทั้งคู่กลับยอมจำนนต่อจักรพรรดินีหิมะอย่างไม่มีข้อแม้พวกเขาไม่กล้าขัดขืนแม้แต่น้อยและสัตว์วิญญาณตัวอื่นๆก็เช่นกันจักรพรรดินีหิมะคือผู้นำที่แท้จริงของแดนเหนือเธอคือเผด็จการอย่างสมบูรณ์แบบไม่ต้องใช้กำลังข่มขู่ใดๆแค่เพียงชื่อของเธอก็สามารถควบคุมจิตใจและการกระทำของสัตว์วิญญาณทุกตัวได้แล้วแม้ว่าพลังรวมของแดนเหนืออาจไม่เพียงพอจะรับมือกับป่าดวงดาวได้ในภาพรวมแต่หากเป็นพื้นที่ทางตอนเหนือโดยเฉพาะฮัววีเฮาก็มั่นใจว่าอสูรวิญญาณของแดนเหนือมีโอกาสจะคว้าชัยชนะได้สูงกว่าเพราะสภาพแวดล้อมที่โหดร้ายของที่นี่นั้นไม่เหมาะกับสิ่งมีชีวิตใดๆนอกจากพวกเขาเองจักรพรรดินีหิมะกล่าวเสียงชัดถ้อยชัดคำว่าเอาล่ะในเมื่อเกือบทุกคนอยู่กันครบแล้วงั้นเราก็เริ่มกันเลยข้าไม่ได้เห็นทุกคนมานานมากแล้วและข้าดีใจมากที่ได้กลับมาแม้บนใบหน้าของเธอจะไม่มีแม้แต่รอยยิ้มแต่อสูรวิญญาณนับพันกลับส่งเสียงร้องตะโกนด้วยความตื่นเต้นและยินดีทันทีที่คำพูดนั้นจบลงเสียงคำรามดังก้องสนั่นฟากฟ้าคลื่นเสียงรุนแรงถึงขั้นฉีกพายุหิมะออกเป็นริ้วๆอย่างรุนแรงพื้นที่ทั้งหมดสั่นสะเทือนไปด้วยพลังของอสูรนับพันที่ตะโกนออกมาพร้อมกันจักรพรรดินีหิมะเพียงค่อยๆยกมือขวาขึ้น แล้วกดลงกับอากาศเบาๆแต่ทันใดนั้นเสียงคำรามทั้งหมดก็หยุดลงทันทีเงียบสงัดราวกับไม่มีสิ่งมีชีวิตใดอยู่ตรงนั้นเลยจักรพรรดินีหิมะหันไปมองราชาปีศาจหิมะไทฐานที่อยู่ใกล้เธอและเพียงแค่แววตาของนางราชาปีศาจหิมะก็รีบก้มศีรษะลงทันทีอย่างนอบน้อมจักรพรรดินีหิมะกล่าวด้วยน้ำเสียงที่นิ่งสงบแต่ก้องกังวานไปทั่วทั้งลานน้ำแข็งข้าปิดประตูบ่มเพาะมาหลายปีแล้วและพยายามอย่างหนักเพื่อฝ่าด่านคอขวดต่อไปพวกเจ้าทุกคนก็รู้ดีว่าข้าไม่ได้อายุน้อยอีกแล้วและข้าก็มีชีวิตอยู่มายาวนานเกินไปตี้เทียนดวงวิญญาณและข้าพวกเรากำลังเดินทางมาถึงจุดจบของพลังโลกในอนาคตเป็นของพวกเจ้าทางตอนเหนือคือสวรรค์ของข้าและสิ่งเดียวที่ทำให้หัวใจข้าอิ่มเอมที่สุดตลอดชีวิตยาวนานนี้คือความสงบสุขของแดนเหนือข้ารักที่นี่รักพวกเจ้าทุกคนและวันนี้ข้าเรียกพวกเจ้าทั้งหมดมารวมกันที่นี่ก็เพราะมีสองเรื่องสำคัญที่ข้าอยากจะพูดให้พวกเจ้ารู้ หนึ่งข้ามาที่นี่เพื่อกล่าวคำลาครั้งสุดท้ายข้าจะปิดด่านบ่มเพาะอีกครั้งหลังจากวันนี้และข้าไม่อาจรู้ได้เลยว่าข้าจะผ่านพ้นมันได้หรือไม่หรือข้าจะยังได้กลับมาพบกับพวกเจ้าอีกครั้งหรือเปล่าสองข้ามาที่นี่เพื่อแต่งตั้งผู้สืบทอดตำแหน่งของข้าเพียงแค่คำพูดของจักรพรรดินีหิมฉบับลงแผ่นดินทั้งหมดก็คล้ายจะสั่นไหวจากเสียงคำรามของเหล่าอสูรวิญญาณทั่วทั้งท้องฟ้าเสียงอื้ออึงความโกลาหลความไม่เชื่อและความโศกเศร้าปะปนกันไปอย่างไร้ทิศทางเหล่าอสูรวิญญาณของแดนเหนือต่างตกตะลึงราวกับฟ้าผ่าลงกลางใจพวกเขา จักรพรรดินีหิมะไม่ใช่แค่ผู้ปกครองแต่คือเทพผู้พิทักษ์ของดินแดนทางเหนือคือเสาหลักของความสงบสุขที่นี่หากไม่มีนางทางเหนือจะเป็นอย่างไรต่อไปเสียงคำรามอันน่าสะพรึงกลัวของราชาอสูรหิมะไทฐานดังขึ้นทันทีเขาลุกขึ้นเต็มความสูงของร่างยักษ์ทุบหน้าอกตัวเองอย่างแรงด้วยหมัดอันทรงพลังเสียงโหยหวนที่แฝงความโกรธเกรี้ยวและความเจ็บปวดปะทุขึ้นกลางอากาศราวกับสายฟ้าฟาดคลื่นพลังอันน่าหวาดกลัวแผ่ซ่านไปทั่วทุกมุมของลานน้ำแข็งทำให้เหล่าอสูรวิญญาณต้องก้มหน้าอย่างสั่นถึงอย่างนั้นความสับสนในใจพวกเขาก็ยังไม่จางหายไปจักรพรรดินีหิมะคือศูนย์กลางของทุกสรรพสิ่งที่นี่ถ้าไม่มีเทพของพวกเขาแล้วแดนเหนือสุดขั้วนี้จะดำรงอยู่ต่อไปอย่างไรราชาอสูรหิมะไทฐานค่อยๆกวาดตามองทุกตนด้วยแววตาเยือกเย็นแล้วนั่งลงข้างๆจักรพรรดินีหิมะอีกครั้งโดยไม่พูดอะไรแต่ร่างที่สงบนิ่งของเขานั้นกลับแผ่รังสีแห่งความหนักแน่นดั่งภูผาจักรพรรดินีหิมะเอ่ยขึ้นอย่างชัดเจนเสียงของเธอไม่ดังแต่ชัดเจนจนก้องไปทั่วแดนเหนือข้าขอประกาศให้พวกเจ้าทั้งหมดรู้ไว้ว่า จากวันนี้เป็นต้นไปอาไทราชาอสูรหิมะไทฐานจะสืบทอดตำแหน่งของข้าเขาจะกลายเป็นผู้ปกครองของแดนเหนือและพวกเจ้าทุกคนต้องเคารพเขาเหมือนเคารพข้าต้องฟังคำสั่งเถิงสนับสนุนเขาเพื่อรักษาความสงบสุขของแดนเหนือให้มั่นคงต่อไปอาไทอาจดูหยาบคายตรงไปตรงมาแต่เขาคือคนที่ซื่อสัตย์จริงใจและมีเกียรติที่สุดเขาไม่เคยใช้พละกำลังเพื่อกดขี่เผ่าพันธุ์อื่นเขาใช้หัวใจและเกียรติของเขานำทางทุกก้าวที่เดินเขาคือคนที่เหมาะสมที่สุดที่ข้าเลือกด้วยสองตาของข้าเองเมื่อได้ยินคำพูดนั้นเหล่าอสูรวิญญาณแห่งแดนเหนือก็ต้องประหลาดใจอย่างยิ่งอีกครั้งในมุมมองของพวกมันมีเพียงจักรพรรดินีน้ำแข็งเท่านั้นที่คู่ควรจะสืบทอดตำแหน่งต่อจากจักรพรรดินีหิมะเพราะทั้งสองมีสายเลือดเดียวกันและความสัมพันธ์ของพวกเธอนั้นแน่นแฟ้นเป็นอย่างมากในบรรดาสามราชาสวรรค์แห่งแดนเหนือ ราชาสวรรค์สองอันดับแรกมีพลังแข็งแกร่งจนสามารถเทียบได้กับเทพสัตว์อสูรโดยเฉพาะหากพวกเขาร่วมมือกันแม้แต่เทพสัตว์อสูรระดับสูงก็ยังต้องหลีกเลี่ยงหากเกิดการต่อสู้ดังนั้นการที่จักรพรรดินีหิมะประกาศสละตำแหน่งจึงสร้างความตกตะลึงครั้งใหญ่ในหมู่พวกมัน แต่สิ่งที่น่าตกใจยิ่งกว่าคือการที่เธอประกาศจะส่งมอบตำแหน่งให้กับราชาอสูรหิมะแทนที่จะเป็นแมงป่องหยกเยือกแข็งอย่างที่คาดกันไว้นั่นเป็นสิ่งที่อสูรวิญญาณทั้งปวงแทบจะไม่อาจเชื่อได้แม้แต่ราชาอสูรหิมะไทฐานเองก็เบิกตากว้างจ้องไปยังจักรพรรดินีหิมะด้วยความไม่เข้าใจเขาคิดว่าเธอกำลังทำผิดพลาดอย่างใหญ่หลวงแต่จักรพรรดินีหิมะจ้องกลับมาด้วยสายตานิ่งสงบก่อนจะพยักหน้าเบาๆไปทางเขาเพื่อแสดงว่าคำพูดของเธอนั้นแน่วแน่และเป็นความจริงจักรพรรดินีหิมะน้ำเสียงของไทฐานแผ่วเบาลงอย่างเห็นได้ชัดไม่ใช่เพราะหวั่นไหวด้วยความตื่นเต้นแต่เป็นเพราะความเศร้าอันหนักอึ้งที่เกาะกุมหัวใจเขา มีเพียงอสูรร้ายที่ป่าเถื่อนเท่านั้นที่เข้าใจความหมายเบื้องหลังการตัดสินใจของจักรพรรดินีหิมะเพราะสิ่งที่เธอกำลังทำอยู่นั้นแสดงให้เห็นว่าเธอไม่มั่นใจว่าจะสามารถฝ่าคอขวดเพื่อยกระดับตนเองขึ้นไปได้อีกแล้วและจักรพรรดินีน้ำแข็งก็กำลังเผชิญสถานการณ์เดียวกันมิเช่นนั้นด้วยสายสัมพันธ์อันแน่นแฟ้นระหว่างพวกเธอตำแหน่งนี้คงไม่มีวันตกมาอยู่ในมือของเขารอยยิ้มอ่อนจางปรากฏขึ้นบนใบหน้าของจักรพรรดินีหิมะก่อนที่นางจะกล่าวเสียงนุ่มว่าอาไทเจ้าสะสมความดีความชอบไว้มากมายตลอดหลายปีที่ผ่านมาและเจ้าก็เติบโตขึ้นอย่างแท้จริงข้าเฝ้ามองทุกก้าวย่างของเจ้าอยู่เสมอและข้ารู้สึกชื่นชมยินดีจากใจจริงที่เห็นเจ้าไม่เคยทำให้ผิดหวังตำแหน่งนี้เหมาะสมกับเจ้ามากกว่าจักรพรรดินีน้ำแข็งเสียอีกเพราะนิสัยของนางนั้นแข็งกร้าวเกินไปและเผ่าของนางก็ไม่ได้โดดเด่นเท่าเผ่าไทฐานปีศาจหิมะดังนั้นในใจของข้าเจ้าคือผู้สืบทอดที่แท้จริงจงจำไว้ว่าแม้ว่าข้าจะจากไปแต่แดนเหนือจะต้องยังคงยืนหยัดเหมือนเดิม เจ้าต้องมีเมตตาต่อทุกเผ่าพันธุ์และรักษาวิสัยทัศน์ของข้าไว้ว่าปลายสุดของทิศเหนือนั้นคือความสงบสุขข้าข้าขอรับน้ำตาหยดโตไหลลงมาจากดวงตาของราชาปีศาจหิมะอย่างไม่อาจห้ามได้คำพูดของจักรพรรดินีหิมะนั้นคือสิ่งที่เขาไม่เคยคาดคิดว่าจะได้ยินในชีวิตนี้แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า